ปกติเป็นคนกลับบ้านบ่อยอยู่แล้วเวลาว่าง
ใช่
ตอนนี้เหมือนงานจะรั้งตัวเราว่าไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะที่อำนาจเจริญ
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะ plan กลับบ้านแบบประมาณต้นมกราแต่ว่าพอดีแบบได้ปล่อยเพลงแล้วก็ถ่ายละครก็เลยได้เลื่อนไปก่อน
ค่ะ อืม
ก็เลยแบบว่าบอกแม่บอกคุณแม่บอกว่าอุ๊ยรอก่อนนะเดี๋ยวก็กลับไปอ่าค่ะ
อืม คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
โอ้ยคุณแม่เข้าใจค่ะคุณแม่ก็บอกโอ้ยเฮ็ดงานก่อนเลยลูกเดี๋ยวจังมาเดี๋ยวมากินข้าวกินปลาบ้านเฮาค่ะ
อืม อืมคุณแม่บ่ได้ห่วงคุณแม่อยากให้ลูกเฮ็ดงานโดนๆหรือสิจ๊ะ
<laughs> ห่วงค่ะห่วงห่วงแต่ก็แบบเข้าใจงานค่ะเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจงาน
ใช่ค่ะ
ปกติเรากลับบ้านบ่อยยังแค่ไหนคะพี่ข้าว
ค่ะแต่ก่อนบ่อยมากๆถ้าว่าง จากละครหรือจากร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปร้องเพลงใกล้ๆบ้านเกิด
ค่ะ
ก็จะไปพักที่บ้านไปนอนที่บ้านก็จะไปหาคุณพ่อคุณแม่พัก2-3วันก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบได้โปรโมทเพลงได้ถ่ายละครแล้วก็ออกงานคอนเสิร์ตก็เลยยังไม่มีจังหวะที่แบบจะว่างแบบ3วัน4วันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม หนึ่งเดือนเรากลับบ้านกี่ครั้งครับพี่ข้าว
วิแต่ก่อนกลับ3เดือนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ5เดือน6เดือนแล้วมั้งคะ <chuckles> ใช่ค่ะ
อ่า3 เดือนครั้งหนึ่ง เดือนครั้งหนึ่ง แล้วเราทำยังไงคะให้ความคิดถึงมันหายไป
ก็โทรหาเลยค่ะ <chuckles>
อืมปกติเราโทรหาคุณแม่ทุกวันไหมคะ
เกือบทุกวันค่ะเกือบทุกวันบางวันก็แบบกลับบ้านดึกไงคุณแม่ก็นอนก่อนแล้วค่ะก็จะโทรหาแบบกินข้าวละย่างแต่ยังกินทั้งบ้านก็จะบอกว่าอุ้ยปิ้งไก่ได้อแกงหน่อไม้โอ้อยาก
อืม อืม อ่า
<chuckles> หมกหมกปลาซิวอย่างเงี้ยของโปรดของโปรดค่ะ <chuckles>
<laughs> เออ ของโปรดเรา
ใช่ค่ะ <chuckles>
ถ้าสมมติว่าเรากลับบ้านไม่ได้เราก็ใช้โซเชียลในการกระชับความสัมพันธ์แทน
ใช่ค่ะบางทีแบบว่าเราไม่ว่างที่แบบจะโทรหาคุณแม่อย่างเงี้ยแม่ก็แบบ
อืม
เปิดเฟซบุ๊กให้เปิดเฟซบุ๊กให้ก็มีเฟซบุ๊กเขาก็เช็คตลอดว่าแบบไปไหนก็เห็นคุณแม่มากดก็เอ้ยอุ่นใจแล้วเห็นแล้วนะว่าเราไปทำงานที่ไหน <laughs>
เออ อ่าก็แปลว่าตอนนี้คือโซเชียลก็เข้าถึงหลากหลายหลากหลายแบบช่วงอายุเลยเรามีความเป็นห่วงเรื่องตรงนี้ของคุณแม่ไหมคะ
อืมจริงๆก็แต่ก่อนเคยเป็นห่วงค่ะแต่ตอนนี้แบบว่าเห็นคุณแม่แบบเออพอใช้ได้แล้วนะ <chuckles> ก็ไม่ได้เป็นห่วงแล้วและอีกอย่างก็คือพี่สาวก็อยู่บ้านด้วยพี่สาวคนโตอะค่ะอยู่กับหลานอีก2คน
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะมีคนที่แบบว่าเราไว้ใจอยู่ใกล้ๆก็ไม่ห่วงค่ะ <chuckles> ค่ะใช่
อืม ไม่ห่วงแล้วใช่ไหมคะอ่ะ เรื่องของงานเรื่องของเขาเรียกว่าผลงานอะไรต่างๆไปละ
ค่ะ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อื เรื่องหัวใจล่ะคะ <chuckles> โสดค่ะ
<laughs> ตอนนี้คือโสดสนิทไม่มีใครมาจีบเลยเหรอพี่ข้าวสวยขนาดนี้
<chuckles> มีบ้างค่ะมีบ้าง <chuckles> มีบ้างแต่ว่าก็แบบอยู่ในขั้นตอนของการแบบว่าพูดคุยเป็นเพื่อนกันอืมใช่
อ่า อืม คนในวงการ นักร้องหรือว่าคนนอกวงการคะ
อืม เออ
สะดวกตอบไหมคะ
ก็ <laughs> อาจจะเป็นว่าอุ๊ยไม่กล้าตอบเพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นแบบเป็นคนคุยหรือเป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่กล้าตอบไปเดี๋ยวเขาหนี
อ่า <laughs> หรือว่าเราคุยหลายคนเดี๋ยวบอกไปแล้วอะหรือเปล่าพี่ข้าว
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คุยทีละคน
<laughs> ซึ่งคนที่เขาเข้ามาคือเขาเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนหรือว่าเข้ามาในทักทายห่วงใยของเราค่ะ
ก็แบบในนามของเพื่อนแล้วก็ความห่วงใยค่ะก็เลยแบบว่าอุ๊ยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไปก่อนถ้าวันหนึ่งมันใช่ก็คงใช่ค่ะ
อืม คนคนนั้นเขารอไหมคะ
อุ๊ยไม่รู้อะก็อยากถามเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
<laughs> หรือว่าเราพูดไปก่อนมันอาจจะดูไม่ดีใช่ไหมพี่ข้าว
ใช่ๆก็เลยแบบว่าอุ๊ยอยู่แบบนี้ไปก่อน
อ่า หรือถ้าวันหนึ่งคนคนนั้นเขารู้ตัวแล้วว่าเขาคือคนคุยของพี่ข้าวถ้าเขาชัดเจนปุ๊บเราพร้อมไหมคะ
อุ๊ยพร้อมแน่นอนค่ะพร้อมแน่นอน
แปลว่าตอนนี้รอความชัดเจนอยู่นะคุณผู้ชาย
โอ๊ย <laughs> ก็ยังไม่กล้าพูดถึงขนาดนั้นถ้าชัดเจนเดี๋ยวมาแจ้งเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาบอกค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวมาแจ้ง ผู้ชายที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราในช่วงนี้นะคะต้องเป็นคนยังไงบ้างคะพี่ข้าว
อืมจริงๆไม่ได้คิดไว้เลยค่ะว่าต้องเป็นคนยังไงก็เหมือนกับคุยกันแล้วเข้าใจกันมากกว่าแล้วก็สบายใจกันอืม
อืม ซึ่งฝั่งนั้นเขาก็เข้าใจความเป็นเราด้วยใช่ไหมคะที่ว่าเราทำงานหนักเราอาจจะไม่มีเวลาให้
ค่ะก็ส่วนมากที่เข้ามาก็จะเข้าใจนะคะว่าแบบอุ๊ยเราทำงานเยอะเราต้องไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจส่วนมากก็แบบเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อืม อืม ชอบคนที่โตกว่า
ไม่ ไม่แน่นอนค่ะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้จำกัดว่าจะโตกว่าหรือเด็กกว่าค่ะขอแค่แบบว่าอ้าวเด็กอาจจะคุยกันสบายใจหรือนิสัยแบบโตก็ได้
<laughs> อืม อ่า
บางทีก็เป็นแบบนั้น
แล้วตอนนี้หัวใจยังว่างก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
ใช่ค่ะยังว่างค่ะ <chuckles>
อืม เราคาดหวังไหมคะว่าเราอยากจะมีครอบครัวในช่วงอายุเท่านี้มีลูกในช่วงอายุเท่านี้คะพี่ข้าว
อืข้าวทิพย์ว่าน่าจะสักแบบ39ดีกว่า <laughs>
อ๋อ 39
จักสัก4-5ปีก่อนเดี๋ยวขอทำงานตรงนี้ก่อนอยากแบบว่า
อืม
ทำงานให้แบบมีเงินเก็บหรือให้มั่นคงก่อนให้แบบสามารถแบบว่าไม่ต้องทำงานเยอะก็ดูแลครอบครัวให้สบาย
อืมอืม
ได้ แบบว่าออกรายการบ้างไปร้องเพลงบ้างโน่นนี่นั่นก่อนตอนนี้ก็ยังแบบเป็นช่วงที่แบบดูแลพ่อแม่อยู่แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
<laughs> ค่ะ
เออ ถ้าสมมติว่า ตรงนี้มันสำเร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราพร้อมเลย
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมพร้อมถ้าเกิดว่าตรงนี้มันอยู่ตัวแล้วเราโอเคว่าเราพร้อมแล้วที่จะมีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ได้เลย <chuckles>
แปลว่าพี่ข้าวเป็นผู้หญิงสายสตรองที่ว่าถ้าตัวเองมีทุกอย่างแล้วค่อยโอเค
ใช่ๆๆคือเราอยากมีเป็นของตัวเองไปก่อนเพราะว่าเราอยากมั่นคงในตัวของเราในความสามารถของตัวเองก่อนถ้าแบบอีกฝ่ายหนึ่งมีความมั่นคงหรือกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็โอเคก็คอย
อืม
support กันแต่ถ้าเรามีแล้ว
อืม
ก็ทางนู้นก็มีหรือกำลังสร้างเนื้อสร้างก็ลงตัวเลยก็แบบว่าสามารถแบบทำงานไปด้วยกันได้ สร้างเนื้อสร้างตัวได้
ขอให้วันนั้นมาถึงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ